มีลูกค้านะครับถามมาครับว่ายาง XCD นะครับที่ผมขายเนี่ยทำไมถึงขายแพงจังนะครับ ก็ผมมาให้คำตอบแล้วกันว่าทำไมผมขายแพงนะครับหรือว่าขายเท่ากับราคาตลาดลองพิจารณาดูนะครับ ก็ยาง XCD ที่ผมขายนะครับก็โดยทั่วไปสมมุติว่าจากที่เขาถอดจากรถรั้วรถตู้ทึบนะครับสภาพดีๆนะครับ ตกเส้นหนึ่งเนี่ยประมาณเส้นละ 2,000 นะครับ ตกเส้นหนึ่งนะครับ 2,000 ปี24นะครับสภาพดีๆแต่ว่าป่าไม่ป่าต้องไปดูอีกทีต้องลุ้นกัน ดอกเต็มก็พอประมาณหนึ่งนะครับก็ 2,000 ก็ตีเป็น 4,000 นะครับแล้วก็ ตรงเนี้ย 4,000 ใช่ไหมครับก็คือจากรถรั้วตู้ทึบเลยนะครับจาก user คนใช้งานจริงนะครับแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าถอดจากรถรั้วรถรั้วรถตู้ทึบที่เป็นของโรงงานไหมหรือว่าวิ่งรับงานปกตินะครับก็ตรงเนี้ยเบื้องต้นก่อนเลยครับแล้วก็ของผมเนี่ย ราคา XCD ครับของผมจะเริ่มอยู่นะครับเริ่มอยู่ที่ประมาณ 4,700 นะครับ 4,700 4,900 นะฮะ แล้วก็ 5,200 5,500 นะครับแล้วก็รวมถึง 5,700 นะครับก็คือท็อปสุดนะครับตรงเนี้ยพอเราได้มาตรงนี้เราก็จะมาคัดก่อนสภาพยางเป็นไงนะครับดอกเต็มร่องลึกขนาดไหนแต่เน้นเป็นปี24ส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ยางเนี่ย ของผมที่ได้มาคือไม่ปะนะครับก็ลองคิดดูนะครับผมได้มาอาจจะได้มาทุนมัน 4,000 หรืออาจจะมากกว่านั้นแต่ต้นทุนอย่างต่ำคือ 4,000 ฉะนั้นผมก็ต้อง ราคาก็ต้องประมาณนี้นะครับ47 49 52 55แล้วก็57นะครับมีประมาณ5 ราคา6ราคาประมาณนี้นะครับ ก็แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยก็คือก็ไม่ใช่หลังก็ปกติก็คือ ก็จะประกบกับกระทะผ่าครับกระทะผ่าเนี่ยกระทะผ่าเริ่มต้นนะฮะตีไปนะครับแต่ก่อน15 3,300นะครับคู่ละนะครับ14ก็ 3,100 3,200แต่ตอนนี้ผมลงมาแล้วนะครับ15เหลือ 3,000 นะครับ14ก็อาจจะ 2,900 นะครับก็รวมไปกระทะราคาเท่านี้นะครับแล้วก็ XCD ยาง XCD ราคาเท่านี้บวกกันเข้าไปก็ตีกลมๆก็น่าจะ 7,500 8,000 ขึ้นนะครับอยู่ที่เราเลือกสภาพยางนะครับแต่ตรงนี้ของผมจะมีโปรนะครับโปรคือส่งฟรีนะครับทั่วไทยเลยนะครับ ง่ายๆเลยราคาคือไม่มีการบวกค่าขนส่งเพิ่มนะครับผมส่งฟรีเลยนะครับเพราะว่าส่งอย่างเท่าที่รู้กันนะครับเส้นหนึ่งเนี่ยก็จะมี100 XCD ยางเปล่าใช่ไหมครับแต่ถ้าล้อมพร้อมกระทะผ่านเนี่ยตีไปเลยเส้น150นะครับพร้อม1ลูก150ตีไป300นะครับทั่วไทยนะครับผมส่งฟรีให้เลยนะครับอาจจะมากกว่านั้นถ้าอยู่ไกลนะครับแต่ผมส่งฟรีให้นะครับก็ไขข้อกระจ่างนะครับบางทีพี่ก็บอกว่าทำไมผมยาง XCD ราคาแพงจังครับแต่กระทะผ่านเนี่ยมาตรฐานคือเบิกใหม่ราคาเท่านี้นะครับ ก็ราคานี้เลยนะครับลองพิจารณากันนะครับเพราะว่าทุนมันมาสูงนะครับไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับทุนมาสูงแล้วเราก็ต้องไปคัดยางดูยางกันด้วยนะครับ ก็เลือกสภาพดีมาแล้วก็หาให้ลูกค้าไปเนี่ยไม่เคยผิดหวังนะครับโอกาสน้อยมากที่จะเคลมนะครับ ตามนี้เลยนะครับก็ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ